ไม่มีเราในความคิด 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 ถ้าในความคิดมีเรา แสดงว่าหลอกตัวเอง แล้วก็จะหลอกผู้อื่น หลอกด้วยงาน หลอกด้วยเงิน หลอกด้วยความรัก หลอกด้วยความโลภ หลอกด้วยความโกรธความหลง หลอกด้วยความคิดนะครับ หลอกด้วยความสุขความทุกข์ หลอกด้วยความยินดียินร้ายนะครับ เพราะว่าบุคคลที่พ้นจากความเป็นปุถุชนไปแล้วนั้นจะรู้ว่าในความคิดนั้นไม่มีเรา มีแต่ความคิดที่เป็นสังขารที่ว่างเปล่า คิดแล้วเป็นเรื่องเป็นราว เป็นสมมุติ เป็นรักโลภโกรธหลง เป็นความยินดียินร้าย เป็นวิบาก ความสุขความทุกข์ ดีใจเสียใจเฉยๆ รู้ว่าเป็นกรรมคิดพูดทำไปแต่จริงๆในความคิดนั้นไม่มีเรานะครับ คนเราถ้ามีเราอยู่ในความคิดนะครับ ก็จะมีความล้มเหลวในชีวิต คือยังต้องมีความเกิดแก่เจ็บตาย ยังมีความทุกข์นั่นเองนะครับ ยังต้องไปเกิดไปตายในภพภูมิภพชาติต่างๆ เพราะว่ามีตัวเราอยู่ในความคิดในปัจจุบัน แล้วก็สร้างภพชาติขึ้นมานะครับ เป็นปัจจุบัน เป็นอนาคตเป็นอดีตมาเทียบเคียงเปรียบเทียบ ในความคิดไม่มีเรานะคือความจริง แต่คนเราหลงประเด็น หลงสมมุติ ความคิดมีเรา มีเราในความคิดนะครับ มีเราในความคิด แล้วก็ความคิดนั้นจะเป็นการฟัง การอ่าน การเขียน การคิด การภาวนา นะครับในความคิดไม่มีเรานะครับ ในความคิดไม่มีเรานะครับ เราไม่มีในความคิด ทุกครั้งที่คิดจะไม่มีเรา แต่สำหรับปุถุชนผู้ยังมีความหลง หลงความเป็นตัวตน ความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เขาเรียกว่าหลงสังขาร ก็จะมีเรานะครับ มีเราในความคิด เวลาคิดแล้วก็จะมีความยุ่งนะงานยุ่ง เรียนยุ่ง สอนยุ่ง สวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ มีกิจกรรม กิจการ กิจวัตรนะครับ ยุ่ง เพราะว่ามีเราอยู่ในความคิด เพราะความคิดมันทำงานตลอด เวลามีเราเข้าไปอยู่ในความคิดนะครับ ก็เลยยุ่งเยอะแยะมากมาย กับวันเวลา เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องกิจธุระต่างๆ จะกิน จะเที่ยว จะเล่น มีตารางเวลา เรียกตารางกรรมนะครับ ตารางคอยกำหนด แต่ละเวลา แต่ละเวลานั้น จะต้องไปไหนทำอะไร คิดอะไรอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการที่มีเราในความคิดนี่แหละ มันก็เลยสร้าง นะครับ สร้างตัวตนขึ้นมา สร้างภพชาติขึ้นมา ไว้กักขังไว้หน่วงเหนี่ยว ไว้ผูกพัน เป็นภาระเป็นพันธะ นะครับ บ้านเรารถเราเงินเรา ความสำเร็จของเรา ความมั่งคั่งร่ำรวยของเรา การเกียรติกินของเรา ความสุขสะดวกสบายของเรา มีของเราไม่พอ มีของพ่อแม่พี่น้องญาติ ลูกหลานสามีภรรยา เจ้านายลูกน้องเพื่อน สรรพสัตว์ ซึ่งการที่มีเราในความคิดนี้เอง มันก็เลยสร้างภพ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ไว้เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มโลก นะครับ ไม่ว่าในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก สัตว์ทั้งหลายนะครับ สร้าง ภพไว้ เพื่อเป็นที่กักขังหน่วงเหนี่ยว ตนเองให้อยู่กับภพ นะครับ ให้สุขทุกข์ยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจ อยู่กับความเกิดแก่เจ็บตาย อยู่กับความยินดียินร้าย ความพอใจไม่พอใจ ความรัก ความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาริษยา นะครับ ราคะโทสะโมหะ ซึ่งพอมีเราอยู่ในความคิด มีเราไม่พอแถมมีเขา มีของเราของเขา มีลูกเรา ผัวเราเมียเรา พี่เราญาติเรา น้องเรา สัตว์ของเรา สิ่งของเรา ซึ่งสัตว์ทั้งหลาย นะครับ ก็อยู่ในการปรุงแต่งก็ได้อยู่ในสังขาร อยู่ในภพ นะครับ ก็เลย สร้างทุกข์ไว้ครอบ ตัวเองและผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว กับสัตว์ทั้งหลายก็เลยได้ชื่อว่าเป็นปุถุชน ก็จะมีการกระทบกระทั่งด้วยความพอใจไม่พอใจความโกรธความเกลียดแค้นอาฆาตริษยาหึงหวง รักโลภโกรธหลงความยินดียินร้าย ซึ่ง เพราะความเข้าใจผิด นะครับ เข้าใจก็คือคิด ความคิดนั้นมีเรา อยู่ในความคิด ก็เลยเวียนว่ายตายเกิดในแต่ละขณะ แต่ละวัน แต่ละอาทิตย์ แต่ละเดือน แต่ละปี แต่ละภพ แต่ละชาติ สะสม สะสม เป็นหน่วยของความภพชาติ ก็เลยใช้ภพชาติกันไม่หวาดไม่ไหว เพราะว่ามีเรา ในความคิดตลอดเวลา ก็เลยมีภพชาติตลอดเวลา เหมือนเรามีกิจกรรม กิจวัตร กิจการ กิจธุระ นะครับ ตลอดเวลาใน 24 ชั่วโมง มีเรื่องนั้น เรื่องโน้น เรื่องนี้ สารพัดเรื่อง นะครับ ให้เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ไปรับรู้ รับทราบ รับฟัง ไปคิดพูดทำตัดสินใจ รู้เห็นเข้าใจตัดสินใจ สู่ทราบต่างๆ ไปกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้น สะเทือนใจ สะเทือนอารมณ์ สะเทือนความรู้สึก สะเทือนสมอง เพราะมีเราอยู่ในกาย ในใจ ในอารมณ์ ในความรู้สึก ในความคิดก็เลยสะเทือนอยู่ตลอดเวลา สะเทือนด้วยความ คำพูดด้วยความคิดการกระทำเพราะมีเรา เหมือนมีเราอยู่ในเรือเวลาเรือเจอคลื่นลมเจอพายุเราก็เมาคลื่นลมนะครับเราก็เป็นไปกับคลื่นลมในทะเล แต่ถ้าไม่มีเรา ในเรือ เรือจะเจอคลื่นลมเล็กใหญ่มรสุมอย่างไรก็ไม่มีปัญหา การที่ไม่มีเราในความคิด ก็ไม่มีเราในความคิดก็ไม่มีปัญหา ไม่มีทุกข์ไม่เครียด นะครับไม่ยินดียินร้าย ไม่สุขทุกข์ไม่ชอบไม่ชังไม่เกลียดไม่กลัว ไม่รักโลภโกรธหลง ไม่อิจฉาริษยาเคืองขวง นะครับไม่พูดไม่ทำไม่เบียดเบียนตัวเองผู้อื่น นะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเรื่องกามเกียรติกินที่เราจะได้หรือเราจะให้ จะมีจะเป็นกับใครๆ นะครับ ก็เลยเป็นผู้หลุดพ้น นะครับหลุดพ้นเพราะว่าไม่มีเรา ในความคิดถ้ามีเราแล้วมันติดกับดักความหลงหลงว่ามีเรา กับเข้าใจผิดว่ามีเรา มีความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อที่ผิด ว่ามีเรา ในความคิด หรือว่ามีเราในความคิดของเขาเขามาคิดเขาคิดเราไปอยู่ในความคิดของเขา ทั้งเราทั้งเขาต่างมีเรามีเขาอยู่ในความคิดซึ่งกันและกัน ก็เลยเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันเป็นมารต่อกัน นะครับเป็นศัตรูต่อกัน เป็นมิตรเป็นศัตรูเป็นเจ้ากรรมเวร มันก็จริงๆมันไม่มีหรอกมิตรศัตรูเจ้ากรรมนายเวรคู่บุญคู่กรรมคู่เวรไม่มี แต่เราไปประทานไปสมมุติ ก็เลยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง กันข้ามภพข้ามชาติ ข้ามเรื่องข้ามราวนะครับข้ามวันข้ามคืน ก็เพราะว่ามีเราในความคิดของเขาของเรา จริงๆไม่มีเราในความคิดใครๆทั้งนั้น ไม่ว่าความคิดของสรรพสัตว์ นะครับ หรือว่าของวิญญาณทั้งหลายนะครับ เราไม่อยู่ได้อยู่ในความคิดใคร และก็ไม่มีใครมาอยู่ในความคิดเรา นะครับว่าง ไม่มีเขามีเราอยู่ในความคิด เพราะความคิดเป็นหลุมฐานเพลิงนะครับเป็นที่ตั้งของภพภูมิภพชาติ ที่ตั้งของกรรมกิเลสวิบาก เป็นที่ตั้งของการ ร้อยลัดเสียบแทงและเผาลน นะครับด้วยกิเลสกรรมวิบาก ด้วยตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน นะครับฉะนั้น การที่ไม่มีเราในความคิดใครๆ นะครับนั่นแหละจึงจะ หลุดพ้น นะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันไป อวดดีอวดเก่งอวดเด่นอวดดังอวดมีอวดเป็น ในความคิดของตัวเองและผู้อื่น นะครับอวดโชว์ ในความมีความเป็นความดีความเด่นในเรื่องกามเรื่องเกียรติเรื่องกิน เรื่องวัตถุกามพัสดุกามปัจจัยสี่ปัจจัยห้า หน้าตาเกียรติยศชื่อเสียง ในเรื่องศีลสมาธิปัญญาญาณฌานิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน เรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความมั่งคั่งร่ำรวย ความรู้การงานการเงินความมั่งคั่งต่างๆซึ่งสัตว์ทั้งหลายก็อวดกันในสิ่งเหล่านี้อวดเรื่องโลกโลก อวดเรื่องทางโลกทางธรรม ซึ่งก็มีความเราในความคิดนะครับ ความคิดเราอยู่ในความคิดของตัวเองและผู้อื่น ทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนานะครับ ซึ่งก็เป็นความหลงผิด จริงๆไม่มีเราในความคิดของเรา ไม่มีเราในความคิดของใครนะครับ มันว่าง มีแต่ความหลง คิดไปเอง แล้วก็เข้าไปอยู่ในความคิดเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีที่อยู่ แต่มันไม่มีอะไร มันว่างเปล่า ความคิดของเขาก็ว่างเปล่า ความคิดของเราก็ว่างเปล่า จึงไม่มีเรา ไม่มีเขา มันอยู่ในความคิดเรา หรือว่าเราอยู่ในความคิดเขา ต่างคนต่างมีความคิดของกันและกัน ก็เป็นไปไม่ได้ การรู้เห็นตามความเป็นเช่นนี้ ทำให้เรานั้น ไม่ต้องมีกรรม ไม่ต้องมีกิเลส ไม่ต้องมีบาป หลุดพ้น หลุดพ้น ไม่ติดขัด ติดค้าง ติดข้องคาอยู่กับความคิดของใครๆนะครับ ไม่ว่าคิดผิด คิดถูก คิดดี คิดชั่ว คิดบุญบาป กุศลอกุศล เหมาะไม่เหมาะ ควรไม่ควร ก็ไม่ตกนะครับ ไม่มีเราในความคิดครับ ไม่ว่าใครคิดก็ตามนะครับ ไม่มีเราในความคิด ไม่มีเรา เพราะไม่มีเราเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล มีแต่ความว่างเปล่านะครับ ไม่มีเราในความไม่มีนะครับ ถ้าเราไปอยู่กับความไม่มีนะครับ ในความคิด หรือความมีความเป็น ไม่มีไม่เป็นนะครับ จริงๆไม่มีเราในความคิดใครทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าสมอง ไม่ว่าในใจ ในอารมณ์ ในความรู้สึก ไม่มีเรานะครับ ไม่มีเขา ไม่มีของเราของเขา ไม่มีเราในความคิด ก็เลยไม่ต้องเป็นมาร มารไม่ต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน ไม่ต้องมารซึ่งกันและกัน ไม่ต้องเป็นผี ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องเบาะแว้ง ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องมีปัญหากัน เพราะไม่มีเรานะครับ ไม่มีเราในความคิด ก็เลยไม่ต้องเกิดมานะทิฏฐิ เกิดกิเลสตัณหาอุปาทาน ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีเราในความคิดใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีเราในความคิดด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จึงจะหลุดพ้นอิสระ ไม่ต้องจองเวรจองกรรม ไม่ต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องเป็นมารกับตัวเองและผู้อื่นนะครับ ไม่มีเราในความคิด ไม่มีเราในความคิดด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ